เป็นลูกน้องนั่นล่ะ
ไปเอาน้ำ ไป
เขาบ่ได้หากระติกน้ำใส่ท้ายรถไปนำหวะ
บ่จักนอกตัวเขาไปตลาดเนาะเดียว
กระติกน้ำน้ำแข็ง
มันได้แต่เขาดอกอะนะ อันนี้เฮาอยากเอาไปให้ซื่อ
เอาไปเสริม
ญาติหิวก็ออกมาถือว่าคนทำงานเนาะ
นาคอย มื้อนี้สร้างว่าสิพากันมาเดินสายไฟ สร้างวุฒิกับ
มื้อนั้นคือว่าเขาแล้วซั่น
เขาแล้วมาซื้อของซื้อหยังไว้แล้ว
อืม
ไปสั่งอยู่สิริธรรมมา เขาก็มาส่งวานนี้แล้ว มันก็มารับของเอาเข้าบ้านไว้
อืม
บัดนี้มื้อนี้จะเป็นมื้อลงมือทำเพิ่นว่า
อืม โอ้
มีหยังนี่มะม่วงบ่เบ้
มะม่วงอะไรยามนี้ว่าคือผักแตงบ่
ย หิวจนพายเซ
มันห่ออะไรวะ
พ่อหยังวะคือยาวแท้
ปั๊มมันบ่แม่นบ่
มันคือเป็นตาระเบิดแท้ <laughs> ท่อ PVC ยาวเด้ ลาแล้วโรงเรียนสิงเติ้ลมื้อนี้
นี่เด่นเขามามั่งเอาโค้งเล็กอีนี่ตัวไปจะดิ
อืม อืม
มอง
อืมอืม
นี่อัน คุณนายแพ้บ่เอานะ
คุณนายแพ้เสียดาย
มันน้อยมันน้อย
มันน้อยมันน้อยแต่บ่จักสั่ง <laughs> บัดเพิ่นไปเบิ่งในร้านแล้วโอ้ยบัดนี้คันสิไปซื้อบักใหญ่ไปเฮ็ดเสื้อหวยมันบ่แม่นราคานั้นน่ะ
<laughs> เออ
มันแพงเด้
เออมันสิเป็นแปะแสนแหละบัดนี้มันบ่แม่นซะ30,000
ไม่พอ
ฮู้จักแล้วแม่นบ่บัดนี้
อืม
ฮู้จักแล้วติ
แน่
อันเล็กใหญ่นั่น
พอแล้วนี่ตะครุบเลย
พอแล้วเนี่ยก็ส้มหล่นอยู่เรื่อยเพิ่นใส่หัวโปรตีน
ส้มหล่น
อันแท้งวางน้ำก็เหมือนกันส้มหล่นใส่หัวโปรตีนเลย
<laughs>
อันถ้าไปจ้างเขาทำนั่น25,000อันนี้ แค่15,000ค่าขนมาส่งอีก <laughs> 2-3 พัน
หายไปตั้ง10,000
อืมอันประหยัดไปตั้ง10,000
แค่ไรแกก็เอา
อืม อย่าละ <laughs>
ซื้อมาได้แล้วเขาว่า
แกก็จะได้บทเรียนเอออาจจะได้บทเรียน
ซื้อไม่ได้แล้วเขาทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
เขาอุตส่าห์เอามาส่งไว้แล้วบ่ แทนที่จะให้โกหนึ่งเอาไปส่งปื๊ดขับรถใส่เทรลเลอร์ไปแป๊บเดียว
ไม่เด้อย่าบอกเขาไปส่งเจ้าของเขามั่งเอง
ไปส่งถึงบนคลองหลวงเนี่ย
พุ่นน่ะ เขาใจปั้มป้านั่นแหละโอเค
เจ้าของเขา
เจ้าของเปลี่ยนใจไม่เอาเองบ่
เจ้าของเขาเป็นช่างไง
เขาจะเอาไปให้เลย
ก็แค่ไม่เอาเอง
อืม
เสร็จตอแรเนี่ย
อืมให้เฮาไปต่อรองให้เรียบร้อยแล้ววะติ
ถูกจะตายถ้าหนูมีตังค์หนูก็เอาแล้วน่ะ
<laughs> อืม ไม่ถึงมืออันผู้แลดอกบ่
ต่อหน้าบ้านหนูเลย
อืม
ได้อาคารใหม่แล้วไฟไหม้อ่ะ
อาคารโรงเรียนนี่บ่ไฟไหม้
ใช่
อ้าว คือวางสั่นใช่ปะ
อ้าวตอน2-3 ปีก่อน
อืม โอ้อันนี้บ้าน
ก็
กอ บ้านกอบ้านกอ บ้านกอแล้วครับ นี่วัดบ้านก่ออันนี้เขตอำเภอวานอนนะนี่
สิ้นสุดอำเภอวานอน
อืม
อยู่ที่บ้านบ่อ อันนี้คือห้วยทิ้งอันนี้
ไม่ว่าแม่น้ำยามอะไรดิ
อ๋อลำห้วยทิ้ง
บอกแล้วน้ำยามอยู่ไหนจ๊ะ
น้ำยามต้องผ่าน ไปทางบ้าน
เสื้อมบ้านคุณบ่ไปทางคุณบ่
พูนไปเส้นบ้านสุกเบือยบ้าน หนองบัวแดงนู่น
เอาเหรอเอาละว่าแม่น้ำยาม
อันนี้ ใส่กันน้ำยามลงไปอีก
มันไหลไปจบน้ำยามอยู่มันบ่
น่าจะ <coughs> ได้ของเขาบอก
แม่
อืม ใช่โทรมาสิงเต้ยบ่
ผ่านนะ
หนูโทรไปท่านไม่รับสายแต่เช้าแล้ว สงสัยอยู่ห้องแลบแล้วแม่
เพิ่นละโทรย้อนมาบ่บัดนี้
ไปโทรบอกเพื่อนว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นนอนอยู่ๆมันก็ติดขึ้นมาแล้ว
อืม <laughs> ถนนสายเก่านี่ คนก็ใช้เยอะเยอะอยู่เด้ตอนนี้นะ
ไหนนี่เหรอ
อืม อันนี้เขาเรียกว่าถนนสายเก่า ถนนสายใหม่นั่นตรงไปทางบ้านประดวงพุ่นอันนั้นถนนสายใหม่อ่ะ
อืม
ซึ่งโบราณน่ะไม่มีถนนสายนั้นนะ
อืม
ถ้าไปอากาศต้องไปเส้นนี้เท่านั้น
อันนั้นมีแต่ทางเกียนแม่นบ่ตะกี้
ทางนั้นมีแต่ทางเกียน มองอันแถวแถวอันเลยบ้านขามไปนะเขาเอิ้นหนองสิมอะนะ ก็ย่างลุยขี้โพไป
ข้างโรงเรียนมานี่บ่
เออพวกหมู่สิมาโรงเรียนบ้านขามกะ จูงจักรยานยางน้ำมาแต่บ้านอันโสงเปือยนะ
อ่า
ขาส่งขาสินเปียกอะลุยน้ำความอันสมัยก่อน ตอนไปเรียนป.4 5 6อะ
อืม
5 6 7นะ บ้านคึมไปทางขวา เอาเด็กน้อย อุ้มมันไป <laughs> ปานตุ๊กตา บ้านเสื่อมนี่บ่บ้านสังหอม
ยัง
บ้านไหนของเพิ่น
บ้านกลางเลยนี่
ช่างหอม
บ้านกอดกับบ้านกลางบ้านพอโซอยู่เลยนี่
เอออยากฮะ
บ้านพอโซอยู่เลยนี่
ปอโซใหญ่มาพี่ละบ่
อยู่นี่นะพอโซ
เอาเซาอยู่วันตาดละบ่
เศร้าแล้วเนาะ
อ้าวมาแต่ตอนใดเทอมนี้บ่
เราสอบเด้
แกอยู่บ้านไหนนะ
นี่เลย
เนี่ยโรงเรียนนี่เหรอ
เออโรงเรียนบ้านกลาลาลางนี่แหละ
กลางนะ
โอ้โรงเรียนใหญ่ขึ้นตัวนี้บ้านตาดน้อยเด้
พอโซเราสอบง่ายเลย
ทะลุออกอากาศก็ได้ไปหากินอาหารทะเลอยู่พุ่น ริมน้ำอากาศพุ่น โอ้มาอยู่น้ำไทยโย้ยแหล้วเนาะเพิ่น เขตอากาศได้ในวันกลาง
อืมเขาออกจากได้ กลางนาโน
โอ้นี่เทศบาลมาตัดตรงนี้เลยยาต้นไม้
ไม่ใช่เทศบาลนะรถกรมทางหลวงนั่นน่ะ
ทางหลวง
แสดงว่ามันขึ้นสังกัดกรมทางหลวงแล้วเส้นนี้นะ
ทางหลวงอากาศ
อืม กรมทางหลวง
แม่เต้ยไม่ถูกกันได้กับพวกนี้
เป็นยัง ไม่ชอบบอกกรมทาง
ตัดไม่เล่า
ตัดทองกองกะทองนั่นนะทองอุไรหนูเนาะกำลังงามๆมาตัดของหนูหมดเลย
<laughs>
ศูนย์ละว่ะมาคราวที่แล้วหนูยืนเฝ้าเลย
กระถางอยู่ข้างๆไอ้มอน
เออ
อันนั้นล่ำของอันแยกคนไทยเรื่อยเด้
บ่จักบ่
คนปลูกในกระถาง
ต้นไม้ในหลวงมาตัดทำไมบ่ทองอุไรอย่างดีบ่
โอ้กำลังออกดอกดกๆงามขนาดทั้งสีม่วงสี
ก็คือกัน
กรมทางอะไรเขียวๆตัดอย่างเดียว
หนูจอบหนูไปเที่ยวนี่หนูจอบเบิ่งเลยว่านี่ห้ามตัด
เออ ต้อง